สวัสดีครับ ช่องวิถีชีวิตลูกอีสานคนบ้านทุ่งนะครับวันนี้ก็จะพาพี่น้อง มาเบิ่งขั้นตอนการเปิดสร้างรายได้บนช่อง YouTube นะครับผมอัปเดตใหม่ล่าสุด 2021 นะครับผมสำหรับผู้ที่จะเปิดสร้างรายได้ได้นะครับผมก็ต้องผ่านกฎของ YouTube นะครับผมกฎของ YouTube ก็มีว่า 1. มีผู้ติดตามไม่น้อยกว่า 1,000 คนขึ้นไปนะครับผม 2. มีชั่วโมงในการรับชม 4,000 ชั่วโมงขึ้นไปภายใน 12 เดือนนะครับผมแล้วก็3นี่คือเราไม่ทำผิดกฎของชุมชนนะครับ 4 ก็คือ เราต้องยืนยันตัวตน 2 ชั้นทาง YouTube ถึงจะอนุมัติให้เราเปิดสร้างรายได้ได้นะครับผมถ้าผ่าน4ขั้นตอนนี้ก็คือสามารถเปิดสร้างรายได้ นะครับผมสำหรับช่องวิถีชีวิตลูกอีสานคนบ้านทุ่งก็ได้ผ่านกฎของ YouTube ทั้ง 4 ข้อแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปคือเปิดสร้างรายได้ได้เลยประมาณนี้นะครับผม มื้อนี้ผมก็เลยจะพาพี่น้องมาเบิ่ง การเปิดสร้างรายได้ บนช่อง YouTube ไปพร้อมๆกันนะครับผมก็ มือใหม่นะครับผมมือใหม่แหละ อาจจะบ่ไอ้นี่ปานใดนะครับผมจะทำไปช้าๆให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งได้ศึกษาไปนำนะครับผม ไปกันเลยครับ
ครับผมอันดับแรกนะครับผมเข้ามาตรงช่องของเฮานะครับผมกดปุ๊บตรงไปมุม ขวามือนะครับผม แล้วก็ มากดที่ช่อง YouTube Studio นะครับผม YouTube Studio ปั๊บเข้ามาปุ๊บมันจะเด้งมานะครับผมมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับผม หน้าเดชบอร์ดของช่องนะครับ อันดับต่อไปนะครับอันดับต่อไปให้เราเลื่อนหาตรงที่เป็นตัว S นะครับผมตัว S การสร้างรายได้นะครับผมตรงนี้เราก็คลิกเข้าไปเลยครับ ปุ๊บมันก็จะมาหน้านี้นะครับ ช่องวิถีชีวิตลูกอีสานคนบ้านทุ่งกับผ่านกฎทั้ง3ข้อแล้วนะครับผมข้อหนึ่งก็คือ มีผู้ติดตามไม่น้อยกว่า 1,000 คนนะครับตรงนี้แต่ ช่องของเราก็มี 1,030 คนนะครับผม ข้อที่2ครับเวลาในการรับชมแบบสาธารณะนะครับแบบสาธารณะนะครับ ไม่น้อยกว่า 4,000 ชั่วโมงนะครับแต่ช่องของเรามี 4,380 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็กฎข้อ3นะครับผมที่ต้องผ่านนะครับผมคือ ไม่มีประกาศเตือนการละเมิดหลักเกณฑ์ของ ชุมชนที่ดำเนินการอยู่นะครับผมอันนี้ก็ผ่านนะครับผมแต่มันมีเพิ่มเขาไหมนะครับผม YouTube มีเพิ่มเขาไหมอีกข้อหนึ่งก็คือให้ยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นนะครับผมตรงนี้สำคัญนะครับผมถ้าใครไม่ยืนยันเนี่ยก็คือบ่ผ่านนะครับผมตัวนี้ครับผม ถ้าเราผ่านปุ๊บหน้านี้เป็นสีเขียวหมดอย่างนี้ มันจะมีช่องเล็กๆอยู่ข้างล่างนะผมคือเข้าร่วมเลยนะครับผมตรงนี้ครับ เข้าร่วมเลยนะครับผมช่องนี้นะครับผมเข้าไปคลิกปั๊บเข้าไปเลยครับมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับผมมันจะมีขั้นตอนให้เราทำอยู่3ขั้นตอนด้วยกันนะครับผมคือขั้นตอนที่1การเปิดสร้างรายได้ของช่องขั้นตอนที่1นะครับ ให้เราอ่านกฎ ข้อกำหนดของโปรแกรม partner นะครับของ YouTube นะครับผมให้ห้อง อ่านกฎนะครับผมโปรแกรม partner ขั้นตอนที่2นะครับผมคือลงชื่อสมัครใช้ Google AdSense นะครับผมคือ2ขั้นตอนนี้เราเก็บก่อนนะครับผมขั้นตอนที่3คือ รับการตรวจสอบนะครับผมอันนี้จะเป็นหน้าที่ของ YouTube กับไป Google AdSense นะครับผม ครับขั้นตอนที่1นะครับ เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็มือใหม่เหมือนกันครับมือใหม่เพิ่ง เริ่มทำนะครับผมแต่ผมจะไปช้าๆนะครับผม ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูไปด้วยกันนะครับผมเรามากดตรงนี้เลยครับขั้นตอนที่1คือเริ่มต้นนะครับผมเริ่มต้นปั๊บ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับผมเราก็อ่านข้อกำหนดของโปรแกรม partner ของ YouTube นะครับผมอ่านรายละเอียดมันมีหลายข้อนะครับผม ขั้นตอนที่1นะครับผมคือเรากดยอมรับข้อกำหนดของโปรแกรมแล้วโปรแกรม partner แล้ว มันก็จะขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับผมแล้วเราก็มาทำ ขั้นตอนที่2ต่อเลยครับผม ลงชื่อสมัครใช้ บัญชี Google AdSense นะครับผมมาเริ่มต้นกันเลยครับผม ปั๊บ มันก็จะลิงก์มาหน้านี้นะครับผมขั้นตอนที่2ระบบเปลี่ยนเส้นทางไปยัง AdSense เพื่อดำเนินการ ขั้นตอนนี้ให้เสร็จสมบูรณ์มาตรงนี้นะครับผมเราก็มาเรียกประเทศก่อนนะครับผมเฮ้ย รอมาโหลดอยู่นะครับผม สักพักมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับผม โอ้ มันรีโหลดอยู่ครับ ก็มากดสร้างบัญชีเลยนะครับผมกดไปปุ๊บมันก็จะโหลดอยู่นะครับผม รอสักครู่นะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับผมตรงนี้ครับผมรอนิดนึงนะครับมันก็จะมาหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับผมปุ๊บแล้วเราเลื่อนมาดูตรงนี้เลยนะครับผม ใช้ประโยชน์จาก AdSense ให้คุ้มค่ายิ่งขึ้นนะครับผมเราก็มาติ๊กตรงที่ใช่เลยนะครับผม ใช่ส่งข้อความช่วยเหลือและคำแนะนำด้านประสิทธิภาพสำหรับฉันโดยเฉพาะนะครับผมเรามาติ๊กตรงนี้นะครับผม แล้วติ๊กตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมาอีกนะครับผมเรียกประเทศนะครับผมเรียกประเทศเขตแดนของเรานะครับผมของเราอยู่ประเทศไทยนะครับผมเราก็เลื่อนหาประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยอยู่ไหนเนาะ ประเทศไทยประเทศไทย ประเทศไทย อ๋อเจอแล้วครับผมประเทศไทยนะครับผมปุ๊บมันก็จะขึ้นไทยนะครับผม แล้วก็กดขั้นตอนที่2นะครับผมขั้นตอนนี้ ระบบจะเปลี่ยนเส้นทางไปยัง AdSense นะครับผมเพื่อดำเนินการขั้นตอนนี้ให้เสร็จสมบูรณ์นะครับผมเราก็มาคลิกตรงนี้นะครับผม ปั๊บเข้ามาหน้านี้ มันก็จะมีบอก3ข้อนะครับผม มีฉันมีบัญชี AdSense อยู่แล้ว หรือถ้าใครยังไม่มีนะครับผมก็ให้เรียกเอานะครับผมแต่บัญชีผมมัน ว่าสมัครไว้แล้วนะครับผมก็ติ๊กตรงนี้นะครับผมติ๊กปั๊บ มันก็จะมาหน้านี้นะครับผม แต่ละบัญชีปุ๊บเราก็มากดดำเนินการต่อเลยนะครับผม ปั๊บมันก็จะมาหน้านี้นะครับผม ปุ๊บ บัญชีนะครับผม ผมจะเรียกใช้บัญชีนี้นะครับผมเพราะว่าผมใช้บัญชีนี้สมัคร ปุ๊บ กำลังดีรันอยู่นะครับผม ปุ๊บตรงนี้นะครับผมเขาก็จะให้เราอ่านและยอมรับข้อกำหนดในการให้บริการของเรานะครับผมตรงนี้นะครับผม พอดีผมอ่านมาแล้วนะครับผมคนที่ทำใหม่ก็ให้มาอ่านทำความเข้าใจดีๆนะครับผมเลื่อนลงมานะครับผมปุ๊บ ลงมานะครับลงมาแล้วมันก็จะมีให้เรากด ใช่ฉันได้อ่านและยอมรับข้อตกลงแล้วเราก็มาติ๊กตรงนี้เลยนะครับผม ติ๊กตรงนี้ แล้วก็เรามากดสร้างบัญชีตัวนี้นะครับผม ก็จะมาหน้านี้นะครับผม ขั้นตอนที่1นะครับผมเขาให้อ่านข้อกำหนดของโปรแกรม Partner YouTube นะครับผม ก็ให้อ่านทุกข้อนะครับผม ตรงหน้านี้แต่ของผมอ่านมาแล้วครับสองรอบสามรอบแล้วคือถ้าอ่านแล้วก็ ลงมาดูข้างล่างนะครับผมช่องข้างล่าง2ช่องนะครับผมนี่ฉันยอมรับข้อกำหนดของโปรแกรม Partner YouTube เราก็ติ๊กเลยนะครับผมคือยอมรับนะครับผมข้อ1ข้อ2ฉันต้องการรับอีเมล เกี่ยวกับข้อมูลการประกาศและ เคล็ดลับที่ปรับเปลี่ยนในแบบของฉันเพื่อช่วยในการพัฒนาช่องให้เติบโตขึ้นนะครับผมนี่ ก็ให้กด2ข้อนะครับผมหน้านี้ แล้วก็มากดยอมรับนะครับผมยอมรับข้อกำหนดนะครับผม กดเข้าไปเลยปั๊บ ตอนนี้ครับผมขั้นตอนที่2ระบบจะ มาหน้านี้นะครับผมมันก็จะเป็นข้อมูลของลูกค้านะครับผม เราก็ใส่ประเภทบัญชีบุคคลธรรมดาครับผมแล้วก็กรอกที่อยู่นะครับผม กรอกที่อยู่ แล้วก็มากดส่งตรงนี้นะครับผมแต่ต้องตรวจสอบดีๆนะครับผมว่ามันถูกไหมไอ้ที่อยู่เรา เพราะว่าเขาจะส่งเอกสารมาแล้วก็เราก็กดส่งไปเลยครับผมตรงนี้ครับ รอระบบมันรีรันอยู่นะครับผม กำลังเปลี่ยนเส้นทางเพื่อนำคุณไปที่ YouTube นะครับผมตรงนี้เราก็รอนิดนึงนะครับผม กดเปลี่ยนเส้นทางเลยครับ มันก็จะขึ้นการเตรียมบัญชีนะครับผมปุ๊บปุ๊บไปเร็วมากเลยครับผมมาหน้าการสร้างรายได้นะครับผม ขั้นตอนที่2อยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับผม ปุ๊บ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  นี่มันจะขึ้นตรงนี้นะครับผมอยู่ระหว่างดำเนินการนะครับผม
ครับผมสำหรับ ขั้นตอนการเปิดสร้างรายได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายก็คือ รอรหัสพินนะครับผมจาก Google AdSense เพิ่นสิส่งมาให้นะครับผมกับผูกบัญชีนะครับ ผูกบัญชีมันก็น่าจะบ่ยากปานใดนะครับผมแล้วผมถ้าเกิดได้ จดหมายจาก Google AdSense แล้วได้ รหัสพินมาแล้วผมก็จะมาอัปเดตพาพี่น้องเฮ็ดไปช้าๆพร้อมๆกัน แบบนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องวิถีชีวิตลูกอีสานคนบ้านทุ่งนะครับผม เพื่อที่จะมีกำลังใจในการ สร้างคลิปต่อไปมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ